โอ้โห นี่อ่ะ โอ้โห ดูครับ แต่น่าจะยังมีเหลืออยู่ โอ้ยยังอยู่หลายตัวโอ้ โอ้ยดูเลย ฮะ ไปครับเดี๋ยววันนี้เราไปลุ้นไปชมไปเชียร์กันนะครับว่าจะมีจะหมานหรือเปล่าวันนี้ผมจะมากู้ลอบครับ ครับผมไปครับ มาครับไปดูหลังแรกกัน นี่ครับผม มีอะไรหรือเปล่าเอ่ย เงียบเหงาเหลือเกิน มันจะมีรอยกระทุ่งกระทุ่งอยู่หน่อยๆดูว่าตัวอยู่ป่ะมาดูกันครับ อุ้ยมีตัวเกี้ยเดี๋ยวแกะนี่ก่อน <laughs> เนี่ยปลาขาวโพลนเลย มีตัวอยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นปลาอะไร แกะนี่ก่อน อย่า นี่ ปลาขาวๆตัวใหญ่ด้วย ดูกันครับ อุ้ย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  โอ้โห นี่อ่ะนี่อ่ะ <laughs> หลังแรกโดนเลยนะครับ นี่ <laughs> สุดยอดครับผม มาครับ มาเทดูหลังแรกเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ออกมาปกติ ตอนนี้ก็ เกือบ3 โมงเย็นแล้วนะครับก็วันนี้มาหา ส่งแม่บ้านตกปลาเหมือนเดิมครับผม มา ดูชะโดกันดีกว่า โอ้ย มีตะกับน้อยด้วย ครับ นี่อ่ะ ใส่สวยเลยนะครับ เดี๋ยวไปครับไปลุ้นกันต่อ ครับดูหลังนี้กัน มีหรือเปล่า หลังแรกนะครับหมานไปแล้วโดนมา2 ตัว ดูหลังนี้ ปลาหรือเปล่าเลย มาดูกันครับ อุ้ยมีดิ้นอยู่มีดิ้นอยู่ ปลาอะไรไม่รู้ มาดูหลังนี้จะมีปลาอะไรครับ โอ้โห โอ้ย เดี๋ยวครับ หลังนี้มีปลากดกับปลากระสงนะครับเนี่ย นี่ครับผม ปลากระสงไซส์สวยเลยนะครับ ติดอะไรเอ่ย ครับผมปลากดอุ้ยปลากระสงกระโดดไปนู่น ครับผม หมานแล้วนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ นะครับมาดูหลังนี้กัน โอ้ยมีครับนี่มองเห็นตัวเลย นี่ เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนะครับ ดำๆเลย มาดูกันว่าเป็นปลาอะไรครับ โอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ย มาอีกแล้วนะครับ โอ้โห ชะโดคู่หนึ่งนะครับอันนี้ โอ้ย ลื่นครับชะโดจับไม่เหมือนปลาช่อน เมือกเยอะ แจ๋วครับผม โอ้โหโอ้ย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 สี่ตัวแล้วนะครับ พุ่งออกมาตายเกลื่อนเลย โอ้โห เดี๋ยวรอดไหมเนี่ย โอ้สุดยอดเลยครับด้วย ตายขาวเลย ตายไปกี่ตัวก็ไม่รู้น่ะ โอ้โหไม่ได้มาดูแค่วันเดียวนะครับขึ้นอืดเลย แต่น่าจะยังมีเหลืออยู่ โอ้ยังอยู่หลายตัวโอ้ โหดูเลย ฮะ เขาไปได้ยังไงเนี่ย โอ้โหไอ้ตายก็ตายไป ครับเดี๋ยวขอเอาตัวตายๆออกก่อนนะครับ ดูครับ เสียของเลย ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับแค่วันเดียวก็ ขึ้นอืดเลย ได้อย่างหนึ่งปลาชะโดเสียง่ายครับ ลอบชุดนี้นะครับไม่ใช่ลอบจมน้ำ เพียงแต่ ปลาชะโดกระทุ้งมานะครับ ก็ทั้งหมดหลังนี้มีอยู่กี่ตัว มีเป็นอยู่3ตัวนะครับแล้วก็ตาย5ตัว นี่ครับ โอ้ โห เสียดายครับผมไม่งั้นเหือน้ำกระจาย โอ้ย ตัวใหญ่ๆด้วยนะครับชุดนี้ ที่ทำมาวานมานะครับได้ทั้งหมดเลยนี่ อย่างดีนะครับเหลือ3ตัว นี่ถ้าเป็นปลาช่อนนี่เสียได้แย่เลยดีนะจะเป็นปลาชะโด แต่ก็น่าเสียได้ทั้งหมดนะ นี่ครับผม โอ้ย โอ้สุดยอดเลยนะครับวันนี้หมานแต่ปลาชะโดนะครับดู <laughs> แล้วขยบเข้าไปข้างใน น่ามีตัวครับอันนี้ แล้วลอบเข้าไปไกลก็นะด้วยนู่นยืนไปนู่น ดูกันครับมีปลาอะไรนี่มีแน่ๆ แต่ไม่รู้เป็นปลาอะไร ก็เอาลอบเข้าไปในนู่นเลยนะครับ ปลาอะไรมาดูกันครับ <laughs> ไม่อยากดิ้นเลยครับ นี่ ชะโดอีกแล้วครับ ชะโดตัวนี้น่าจะเป็นโลนะครับ ลื่นครับ นี่ครับผม อย่างใหญ่เลยนะครับ ด้วยโดนมาหลายตัวแล้วนะครับล้วนๆมีแต่ชะโด <laughs> มาครับ มาดูหลังนี้กัน มีตัวนะครับ มีตัวไม่รู้เป็นปลาอะไร หมูขาวๆชะโดอีกแล้วมั้ง โอ้โหหลังนี้มีอยู่หนึ่งตัวครับ นี่ <laughs> นี่ครับผม นี่ครับ แจ๋วครับผม เหมือนมีอะไรตุ้มๆเหมือนโดนกระแทก มีอะไรหรือเปล่ามาดูกันครับ มีแค่มาดูครับปลาอะไร ชะโดอีกแล้วมั้ง โอ้โหจริงๆครับ <laughs> นี่ครับผม อันนี้มีอยู่อีก2ตัวนะครับ มีปลาชะโดกับปลากระสงครับ นี่มีปลากระสง ตัวใหญ่เลยนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับผมก็จะพยายามเอาปลาชะโดออกให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะว่า ชะโดคอกนี้รู้สึกว่าจะมีเยอะนะครับไซส์นี้ นี่ครับ วันนี้ได้มาหลายตัวเลยนะครับไอ้ที่ตายก็ตายไป ครับผม ครับผมกู้ลอบไปก็ชมบรรยากาศกันไปนะครับ เสียงนกขุนทองร้องลั่นเลย น่าจะกินลูกไทรนะครับลูกไทรน่าจะสุกอยู่ตัวนู้น นี่ ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ยมีเกี้ยโอ้โหนึกว่าไม่มี โอ้ <laughs> อันนี้เป็นปลาช่อนครับ นี่ครับผม ไปครับเล่นนานไปแล้วขอโยนหน่อย มาครับมาดูหลังนี้กัน อุ้ยเห็นปลาขาวๆครับ ปลาอะไรเอ่ย โอ้ยอะไรอย่างเดียว มาดูกันครับ โอ้โหหลังนี้ก็มีครับ นี่ <laughs> ชะโดอีกแล้วนะครับ รู้สึกเหมือนว่าวันนี้นะครับทุกหลัง จะมีแต่ชะโดครับ ลื่น นี่ครับผม โอ้โหลื่น ดูครับโอ้โหเพียบเลยเนี่ย <laughs> ไปครับเดี๋ยวยังเหลืออีกหนึ่งหลังหลังสุดท้ายเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีตัวหรือเปล่า โอ้ยมีเกี้ย โอ้โหหลังสุดท้ายก็หมานน่ะด้วย <laughs> หลายตัวด้วย เห็นดำๆนะครับมา โอ้โห เวีย โอ้โหดูครับ นี่นะครับ หลังสุดท้ายโดนไปอีกสามตัว ครับผม ก็เดี๋ยวเรามาสรุปผลงานกันเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้ผลงานกู้ลอบ สุดจัดประหลัดบอกครับ และเนี่ยยังอยู่ในลอบนี้อีกนะครับ โอ้ นี่ครับผม ครับ ถ้าพี่ๆ น้องๆ น้าๆ ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็หมานๆ ครับผม นี่ โอ้ โอ้ย สุดยอดครับ